สวัสดีครับทุกคนเรามาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อมาพูดกันถึงสิ่งที่น่าภูมิใจภูมิใจกับภาพที่คุณพี่มาดงซอกนั้นมาเสิร์ฟโมเมนต์เป็นรูปภาพเก้าอี้ของลิซ่าในกองไทโก้นะครับลาลิสามโนบาลตัวเป้งๆเลยลิลลี่เกาหลีบอกว่าอีกหนึ่งสิ่งที่โคตรจะภูมิใจกับลิซ่าที่มายืนอยู่จุดนี้ได้แล้วนั่นก็คือตัวหนังสือภาษาเกาหลีที่อยู่บนชื่อของลิซ่านะครับมันแปลว่านักแสดงทุกคนถ้าหากว่าใครที่ติดตามวงการของประเทศเกาหลีใต้วงการบันเทิงเขาจะรู้ว่าการได้รับการยอมรับให้เป็นนักแสดงนั้นถือว่าเป็นอีก step หนึ่งที่เหนือกว่า beyond ขึ้นไปกว่าการเป็นไอดอลการเป็นศิลปินนักร้องธรรมดาการได้รับยอมรับให้อยู่ในฐานะของนักแสดงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าในตอนนี้ลิซ่าได้มาแล้วนะครับนักแสดงลลิสามโนบาลเก้าอี้เป้งๆที่อยู่ข้างกันกับพี่มาดงซอกสุดยอดไหมล่ะทุกคนการยอมรับในฐานะนักแสดงลิซ่าได้มาอย่างภาคภูมิใจเลยลิลลี่เกาหลีคือโคตรจะภูมิใจกับการมีตัวหนังสือตัวนี้อยู่ที่เก้าอี้ของลิซ่าในกองไทโก้นอกจากเรื่องราวความภูมิใจของตัวหนังสือคำว่านักแสดงสาวลลิสามโนบาลก็มีประเด็นเกิดขึ้นมาที่เกาหลีใต้เหมือนกันกับคำว่าลลิสามโนบาลนี่แหละทุกคนมีกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับเขางงว่าทำไมทางกองถือพิมพ์นามสกุลของลิซ่าอย่างมโนบาลเป็นตัว L ทำไมมโนบาลไม่ใช้ตัว N M A N O B A N ทำไมถึงเลือกใช้ตัว L กันลิลลี่เกาหลีเขาก็ออกมาชี้แจงนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่ามโนบาลของลิซ่าในภาษาไทยมันใช้ตัวลอลิงไม่ใช่ใช้ตัวนอนหนูเลยทำให้การใช้ลอลิงถ้าเปรียบเทียบกับอักษรภาษาอังกฤษมันก็จะตรงกับตัว L ดังนั้นชื่อของลิซ่ามโนบาลมันไม่ใช่มโนบาลนอนหนูธรรมดาแต่เป็นมโนบาลลอลิงตัว N ตัวสุดท้ายเลยเปลี่ยนกลายเป็นตัว L เรียกได้ว่าเป็น topic อีกหนึ่ง topic ที่เขาพูดถึงกันครับว่าเออทำไมมโนบาลของลิซ่าถึงเป็นตัว L ไม่ใช้ตัว N ตอนนี้ก็เคลียร์ใจแล้วครับมีแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้หลังจากที่มีรูปภาพเก้าอี้ของลิซ่าถูกปล่อยออกมาจาก ไอ จี Story ของพี่มาดงซอกใครภูมิใจกับเหตุการณ์นี้บ้างมาคอมเมนต์บอกได้นะครับการเป็นนักแสดงการถูกยอมรับในฐานะนักแสดงในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากเลยสำหรับลิซ่าในตอนนี้คลิปนี้เราอัปเดตโมเมนต์สั้นๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ